สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพลอยไพลินแย้มแฉ่งพลอยค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวณัฐนิชาสนุกรัตน์แคร์ค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อชานมไข่
มุกค่ะ <laughs> วันนี้พวกเราสองคนจะมาสัมภาษณ์และสำรวจผู้บริโภคชานมไข่มุกกันค่ะ ตามไปดูกันเลย
เย้
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์เลยนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตองค่ะ
พี่อยู่คณะอะไรคะ
วิทยาการจัดการค่ะ
พี่เรียนอยู่ปีไหนคะ
ปีสามค่ะ
อยากขอจะทราบว่านะคะว่าปกติพี่ชอบทานเครื่องดื่มอะไรคะ
ชอบเออเป็นพวกชาเขียวอะ
อ๋อ ก็คือเป็นแบบว่าร้านชานมไข่มุกหรือว่าเป็น
เป็นเป็นร้านชานมไข่มุกเลยค่ะ
ปกติพี่ชอบร้านไหนคะ
ร้านหมี่พ่นไฟหน้ามอ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็ทำไมพี่ตองถึงชอบร้านหมี่พ่นไฟ
เพราะว่ารสชาติเขาแบบถูกปากแล้วก็กำลังดี
อืมแล้วก็คิดว่าคุ้มกับปริมาณราคาเนี่ยคุ้มไหม
คุ้มค่ะเพราะว่าเขาจะมีการใส่พวกโฟมแล้วก็ใส่พ่นไฟข้างบนด้วย
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตองมากๆเลยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราอยู่กับผู้ที่ให้สัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกี้ค่ะ
อยากจะสัมภาษณ์ว่าปกติพี่ชอบทานเครื่องดื่มอะไรคะ
อ่าชอบดื่มชานมค่ะ
เป็นชานมไข่มุกหรือว่ายังไงคะ
เป็นชานมสโนมุกค่ะ
อ๋อ แล้วพี่ชอบร้านไหนคะ
เอ่อถ้าปกติในมหาลัยก็ชอบโนบิชาค่ะ
อ่าทำไมถึงชอบร้านโนบิชาคะ
ก็อร่อยดีค่ะ
แล้วคิดว่าราคาเนี่ยคุ้มกับปริมาณไหมคะ
คิดว่าคุ้มแล้วก็ได้ได้พอดีกับปริมาณในราคาที่เราจ่ายไปค่ะ
เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่กี้ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราอยู่กับผู้ที่ให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิร์ธครับ
วันนี้อยากจะสัมภาษณ์ว่าปกติชอบทานเครื่องดื่มอะไรคะ
ปกติกินกาแฟแล้วก็ชาครับ
อ๋อ พี่แล้วพี่ชอบทานเป็นแบบว่าชานมไข่มุกไหมคะ
ชอบครับ ก็กินอยู่ครับ
แล้วพี่ชอบร้านไหนมากที่สุดคะ
ปกติกินของโคอิเตะครับ
ทำไมถึงชอบร้านชาโกยติคะ
เพราะว่าอ่าเวลาไปสั่งผมจะกินเป็นแบบตัวไอศครีม coconut milk มันผมชอบกินแบบที่มีอะไรมี texture ด้วยอะไรอย่างนี้ มันมีไอศครีมมันทำให้รู้สึกสดชื่นดี ครับผม
แล้วก็คิดว่าราคาเนี่ยคุ้มกับปริมาณที่ได้ไหมคะ
ก็ถือว่าคุ้มดีครับ มีรสชาติที่อร่อย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ในตัวดีครับ
แล้วก็คุ้มแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะสมกับราคาค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆนะคะ ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสาม
อร่อยดิ
เออ
แล้ว ปกติที่ ทำไมถึงชอบชอบกิน ชานม